สวัสดีครับ ผมกันเรสซิ่งนะครับ วันนี้จะพาเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านมาดูราคาของน้ำมันนะครับในวันนี้มีการประกาศออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับราคาน้ำมันที่ประเทศไทย สำหรับการประกาศในวันนี้นะครับก็จะมีผลบังคับใช้ในวันพรุ่งนี้ก็คือช่วงตั้งแต่ตีห้าเป็นต้นไปนะครับและสำหรับราคานี้ก็จะเป็นราคาอยู่ที่กรุงเทพและปริมณฑล สำหรับท่านที่อยู่ไกลก็จะบวก ค่าตามพื้นที่ออกไปนะครับ หลังจากที่ราคาน้ำมันระดับโลกนะครับต้องบอกว่าเริ่มจะล้นโลกแล้วว่าอย่างนั้นมาดูราคาน้ำมันไทยนะครับว่าจะเป็นยังไง เริ่มต้นจากดีเซลเกรดพรีเมียมนะครับลดลงถึงหกสตางค์ ตอนนี้อยู่ที่ ยี่สิบสองบาทสามสิบหกสตางค์นะครับ แต่สำหรับเป็นน้ำมันไฮดีเซล S นะครับก็คือดีเซลธรรมดานะครับ เหลืออยู่ที่ สิบแปดบาทสี่สิบเก้าสตางค์ น้ำมันดีเซล บี สิบ นะครับ บี สิบ อยู่ที่ สิบห้าบาทสี่สิบเก้าสตางค์และ บี ยี่สิบ อยู่ที่ สิบห้าบาทยี่สิบสี่สตางค์นะฮะคือปัจจุบันน้ำมันดีเซลของพวกเราเนี่ยจะนิยมใช้ บี สิบ กับ บี ยี่สิบ กันนะครับ ทีนี้มาดูทางฝั่งของน้ำมันเบนซินนะครับเริ่มต้นจากน้ำมันเบนซิน อี แปดสิบห้า ลดลงสามสิบสตางค์เหลือ สิบห้าบาทศูนย์สี่สตางค์ แก๊สโซฮอล์ อี ยี่สิบ นะครับเหลือที่ สิบห้าบาทสี่สิบสี่สตางค์ แล้วส่วนที่เป็นแก๊สโซฮอล์เก้าสิบเอ็ดนะครับอยู่ที่ สิบหกบาทหกสิบแปดสตางค์แล้วแก๊สโซฮอล์เก้าสิบห้าอยู่ที่ สิบหกบาทเก้าสิบห้าสตางค์ อันนี้ก็เป็นราคาของประเทศไทยนะครับลดลงอยู่ประมาณหกสิบสตางค์นะครับยกเว้นกลุ่ม E นะฮะ แก๊สโซฮอล์ E นะฮะ E E แปดสิบห้า อี ยี่สิบ เนี่ยลดลงแค่สามสิบสตางค์นะครับ ตอนนี้ก็ถือถือว่าน้ำมันระดับโลกนะครับเขาปรับตัวลงเยอะแบบเยอะมากๆนะครับแต่ทั้งฝั่งไทยอ่ะ ผมสันนิษฐานโดยผมเองนะคาดว่าค่อยๆปรับทีละนิดทีละหน่อยนะครับก็ไม่ถึงกับว่าปรับเปี้ยงป้างอะไรมากมาย แต่คาดว่าน่าจะลงอย่างต่อเนื่องนะครับเพราะว่า น้ำมันจากช่วงนี้นะครับช่วง สองสาม วันที่ผ่านมาเนี่ยน้ำมันในระดับโลกนะครับเขาลงแบบลงเยอะมากแล้วมีอยู่วันหนึ่งนะครับก็คือช่วงเมื่อวานนี้ น้ำมันถือว่าติดลบเลยนะครับติดลบหมายความว่า คือแจกให้ฟรีนะฮะแล้วก็แถมเงินให้อีกนะครับแต่ว่าอันนั้นมันเป็นภาวะเรียกว่า หลายๆได้หลายนักลงทุนนะครับเขาทิ้งจองคือคือมันเป็นราคาซื้อขายล่วงหน้านะครับหลายคนก็ซื้อเอาไว้นะครับซื้อเอาไว้แล้วก็กะจะเก็งกำไรนะฮะแต่ทีนี้พอถึงเวลาที่เขาจะต้องมารับน้ำมัน มันกลายเป็นว่าน้ำมันเนี่ยลงต่อเนื่องนะครับแล้วซึ่งถ้าเขาไม่ทิ้งใบจองนะฮะเขาจะต้องรับความขาดทุนค่อนข้างเยอะนะว่าอย่างนั้นเขาก็เลยทิ้งใบจองกันกลายเป็นว่าน้ำมันเนี่ย ไม่มีใครต้องการเลยนะครับในช่วงเมื่อวานที่ผ่านมามันก็เลยกลายเป็นว่าตก ตกในสถานการณ์ที่เรียกว่าน้ำมันล้นโลกนะครับ แต่ปัจจุบันนี้ก็ไม่ใช่ว่าดีขึ้นนะฮะสถานการณ์ยังอยู่ ยังอยู่ในขั้นที่เรียกว่าแบบโอ้โหน้ำมันตกเยอะมากนะครับในระดับโลก อ่ะเดี๋ยวเรามารอดูต่อไปนะครับว่าราคาน้ำมันที่ประเทศไทยจะเป็นยังไงนะครับแต่ณปัจจุบันเนี้ยคือลงต่อเนื่องแน่นอนนะครับเพราะถ้าเกิดลงมาขนาดนี้อันนี้ก็เหลือแค่ประมาณลิตรละสิบห้าบาทนะครับผมว่าไม่นานเกินรอเพื่อนๆสมาชิกจะได้ใช้น้ำมันแบบ สิบบาทต้นๆแน่นอนนะครับถ้าเกิดจะอยู่ในสถานการณ์นี้ต่อไปนะครับยังไงขอบคุณเพื่อนๆสมาชิกอย่างสูงนะครับสวัสดีครับ